สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาชมนิทานของ VASU STORY ในท้องเรื่อง ลักษณวงศ์ ลักษณวงศ์เป็น นิทานในแบบร้อยกองอันสุดยอดของกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นั่นก็คือท่านสุนทรภู่ ต้นฉบับของลักษณวงศ์จะเป็นบทร้อยกองอันยาวนาน แต่ VASU STORY จะนำเสนอในแบบร้อยแก้วที่สั้นๆ กระทัดรัดผู้ใหญ่ฟังได้เด็กๆฟังดีเพลิดเพลินเจริญใจ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก็มีกษัตริย์เมืองอิสลา มีกษัตริย์ครองเมืองชื่อว่าท้าวพรหมทัต มีมเหสีชื่อนางสุวรรณอัมพา และมีพระโอรสชื่อลักษณวงศ์ ในวันหนึ่งท้าวพรหมทัตตามพระมเหสีและโอรสเสด็จประพาสป่า พบนางยักษินีไม้นางยักษ์อยากได้ท้าวพรหมทัตเป็นพระสวามี จึงได้ปลอมตัวเป็นกวางทองล่อให้ท้าวพรหมทัตขี่ม้าติดตามจนไกลจากกองทัพ จึงกลายร่างเป็นยักษ์ พูดใส่ความนางสุวรรณอัมพาว่าเป็นคนใช้ให้ตนปลอมตัวเป็นกวางทองเพื่อล่อท้าวพรหมทัตมาให้ยักษ์กิน ท้าวพรหมทัตตกใจจนสลบไป นางยักษ์จึงแปลงกายเป็นสาวงาม เมื่อท้าวพรหมทัตฟื้นนางยักษ์แปลงก็โกหกว่านางเกิดในดอกไม้อยู่ในป่าคนเดียว พบนางยักษ์จะทำร้ายท้าวพรหมทัตจึงเข้ามาช่วยไว้ ท้าวพรหมทัตหลงเชื่อ ให้ทหารจับนางสุวรรณภาไปประหารชีวิต ลักษณวงศ์สงสารพระมารดามากขอตามพระมารดาไปด้วยเพชฌฆาตสงสารจึงปล่อยให้หนีไป นางสุวรรณภาและลักษณวงศ์ละหกระเหินไปในป่า ส่วนท้าวพรหมทัตก็พานางยักษ์แปลงกลับเมือง ครองรักกันอย่างมีความสุขมีลูกสาวชื่อนางทัศโกสุม กล่าวฝ่ายนางสุวรรณอัมพากับลักษณวงศ์เดินทางมากลางป่าได้3 เดือน วันหนึ่งมาถึงริมสระน้ำจึงหยุดพักนอนหลับไป ท้าววิรุณมาศยักษ์ครองเมืองมยุรา มาพบก็นึกรักนางสุวรรณอัมพา จึงลักพาตัวนางไปยังเมืองมยุรา ระหว่างทางสุวรรณอัมพาพบปลิงตัวหนึ่งจึงฝากสบายไว้ให้ลักษณะวงศ์เพื่อบอกทาง เมื่อถึงเมืองมยุราท้าววิรุณมาศพยายามเล้าโลมแต่นางไม่ยินยอมอธิษฐานขอให้ความซื่อสัตย์ต่อสามีช่วยป้องกันนางให้พ้นจากการล่วงเกินของยักษ์ ยักษ์จึงเปลี่ยนใจเลี้ยงดูนางอย่างยกย่อง ลักษณวงศ์ตื่นขึ้นไม่เห็นมารดาก็เศร้าโศกเดินทางไปคนเดียวพบนางทิพเกสรซึ่งพระฤาษีชื่อมหาเมฆเก็บนางมาจากดอกบัวมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็ก ลักษณะวงศ์ขออยู่เล่าเรียนวิชากับพระฤาษีและเป็นเพื่อนเล่นกับนางทิพเกสรจนโต จึงลาพระฤาษีออกไปตามหามารดา พระฤาษีเนรมิตม้านินพาชีกับพระขันให้ลักษณะวงศ์ ลักษณะวงศ์พบปลิงที่นางสุวรรณอัมพาฝากผ้าสบายไว้ให้ จึงตามไปถึงเมืองมยุราปลอมตัวเป็นนักบวชเข้าไปสืบถาม แล้วจึงลอบเข้าไปหาพระมารดาในวัง แล้วก็พาหนี เมื่อท้าววิรุณมาศตามไปก็ถูกลักษณะวงศ์ฆ่าตาย เหล่าทหารยักษ์จึงเชิญลักษณะวงศ์และมารดากลับมาครองเมืองมยุรา ในคืนหนึ่งลักษณะวงศ์ก็ได้ฝันถึงนางทิพเกสรจึงได้ลาพระมารดาไปรับนางแต่มารดาขอให้ไปช่วยบิดาก่อนเพราะบิดาถูกนางยักษ์ทำเสน่ห์อยู่ ลักษณะวงศ์จึงยกทัพมาล้อมเมืองอิสลา นางยักษ์ปลอมอาสาออกรบแทนโดยปลอมตัวเป็นท้าวพรหมทัต ลักษณะวงศ์รู้ทันทีว่าเป็นยักษ์ปลอมและจับนางยักษ์ได้ ท้าวพรหมทัตกับนางทัศโกสุมยอมแพ้เมื่อรู้ความจริง ท้าวพรหมทัตก็รับนางสุวรรณภา กับลักษณะวงศ์เข้าเมืองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข กล่าวฝ่ายนางทิพเกสรคอยลักษณะวงศ์อยู่ที่อาสมพระฤาษีจนพระฤาษีตาย นางทิพเกสรโศกเศร้าคิดจะฆ่าตัวตายนกแก้วสองผัวเมียห้ามไว้นางกินรีห้าตนคือนางสร้อยสุวรรณา มณีเทวาบุปผาจันทภัตราและรัตนาซึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำสุรการเขามณีนางกินรีชวนนางทิพเกสรไปอยู่ด้วยกันในถ้ำสุรการ และคอยผลัดเปลี่ยนเวรกันมาคอยลักษณะวงศ์ ลักษณวงศ์คิดถึงนางทิพเกสรมากจึง ลาพระบิดามารดามารับนาง ลักษณวงศ์ได้พบนางรัตนาและได้นางเป็นชายาและขอให้นางพาไปพบนางทิพเกสร เมื่อได้ไปถึงถ้ำสุรการลักษณวงศ์ก็ได้พบนางทิพเกสรได้อยู่ร่วมกันพร้อมทั้งนางกินรีทั้งห้า จนนางทิพเกสรท้อง ลักษณวงศ์จึงพานางทิพเกสรกลับเมืองขณะนอนหลับอยู่ในป่ามีวิชาธรชื่อมิหงสามา นึกรักนางทิพเกสรจึงอุ้มนางทิพเกสรหนีไป และมาพบกับวิชาธรอีกตนชื่อจันทาซึ่งเห็นทิพเกสรก็นึกรักเช่นกันจึงต่อสู้แย่งชิงนางวิชาธรต่อสู้กันจนตายไปทั้งสองตน นางทิพเกสรต้องเดินป่าตามลำพัง เทวดาที่สถิตอยู่ที่ต้นรังใหญ่สงสารนางมากจึงปลอมตัวเป็นพราหมณ์มอบแหวนวิเศษให้ ถ้าใส่นิ้วก้อยจะกลายเป็น ชายถ้าใส่นิ้วนางก็จะกลับร่างกลายเป็นหญิงตามเดิม นางทิพเกสรจึงปลอมตัวเป็นพราหมณ์ชื่อพราหมณ์เกสร เทวดาชี้ทางให้ไปทางทิศเฉียงอุดรบูรพาแล้วก็จะพบสามี ลักษณวงศ์เมื่อตื่นขึ้นไม่พบนางทิพเกสรก็เศร้าโศก ตามหานางจนมาถึงเมืองยุบล มีท้าวกรดสุริการเป็นเจ้าผู้ครองเมืองมีมเหสีชื่อนางมณีอัมพรและธิดาชื่อนางยี่สุน ลักษณวงศ์ได้พบกับนางยี่สุนต่างก็มีใจรักใคร่กันลักษณวงศ์จึงลอบเข้าไปหานางยี่สุนในห้องและได้นางเป็นเมีย ท้าวกรดสุริการทราบเรื่องก็พาทหารมาล้อมหมายจะฆ่าแต่ถูกลักษณวงศ์แผลงศรเป็นพญานาควิ่งเข้ารัดทหารและ จะเข้ารัดท้าวกรดสุริการ นางยี่สุนขอร้องไว้ไม่ให้ฆ่าบิดาของตนเอง ท้าวกรดสุริการยอมแพ้ยกนางยี่สุนให้อภิเษกกับลักษณวงศ์พร้อมกับยกเมืองยุบลให้ครอบครอง พราหมณ์เกสรตามหาลักษณวงศ์พบพรานป่าพาไปเมืองยุบล และเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองยุบล พราหมณ์เกสรได้รู้ว่าลักษณวงศ์ได้นางยี่สุนเป็นชายาก็เศร้าโศกเสียใจขอให้นายพรานพาเข้าเฝ้าถวายตัวรับใช้ ลักษณวงศ์รับพราหมณ์ไว้รับใช้ใกล้ชิดเพราะเห็นว่าเหมือนนางทิพเกสรจึงรักและเอ็นดูพราหมณ์มากทำให้นางยี่สุนอิจฉาหาเรื่องใส่ร้ายว่าพราหมณ์ลวนลามนาง ลักษณวงศ์โกรธจึงสั่งฆ่าพราหมณ์ เมื่อเพชฌฆาตประหาร พราหมณ์กลายร่างเป็นนางทิพเกสรและประสูติโอรส ลักษณวงศ์รู้ความจริงก็โศกเศร้าเสียใจสั่งให้จัดงานศพนางทิพเกสรอย่างยิ่งใหญ่ เป็นไงบ้างท่านผู้ชม เรื่องราวของเจ้าชายหนุ่มรูปงามกับรักที่หลากหลาย เกิดมารูปงามก็แบบนี้แหละครับมีสาวๆหลงเสน่ห์กันมากมายมันช่างสุดแสนจะว้าวุ่นจริงๆ ก็หวังว่า คงจะชอบนิทานแนวนี้ของ VASU STORY กันนะครับ ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีความสุขในการรับชมนิทานของ VASU STORY ขอให้ท่านจงหลับฝันดีแล้วพบกันใหม่ในชุดต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ